มา ไปดูเรื่องการอ่านกันบ้าง ใครชอบอ่านหนังสือบ้างครับ ยกมือ <laughs> เหมือนถามว่าใครอยากตายบ้าง ไม่มีคนยกเลย พี่ว่าพวกแกอ่านแต่อาจจะไม่ใช่หนังสือเรียนใช่ไหมใครอ่านนิยายบ้าง เพียบเลย อ่ะน้องจ๋าข้อความเนี้ยไอ้สามบรรทัดเนี้ยเหมาะที่จะเป็นบทนำของการบรรยายเรื่องใด เรื่องอะไรอะชวบความเท่าเทียมทางเพศ วิทยาการสมัยใหม่ การสำรวจอวกาศ ความสำเร็จของ นาซา และกระแสนิยมนักบินอวกาศ ลองอ่านดู น้องจ๋าสิ่งสำคัญมักจะถูกพูดถึงบ่อยๆ พวกเราเคยขอเงินแม่แบบเยอะๆไหม เราควรจะมีบทนำที่ดีนะ คือถ้าพูดทั่วๆไปเราไม่ใช้บทนำเนาะ ชวนเพื่อนไปกินข้าวเงี้ยเราไม่ต้องมีบทนำหรอกว่าเอ้ยเพื่อน คนเรามันต้องรับประทานอาหารให้ตรงเวลานะ เออตอนนี้เราก็หิวแล้วเราก็ไปกินข้าวกัน เราไม่ต้องมีบทนำ แต่ถ้าเป็นอะไรที่สำคัญเราจะต้องมีบทนำ แม่แม่ว่าการศึกษาสำคัญไหมอ่ะ หนูว่าสำคัญนะ การศึกษาที่ดีจะทำให้เรามีโอกาสที่ดีชีวิตเราดีขึ้นได้อะไรเงี้ยเราก็จะมีบทนำเนาะ ดังนั้นน้องครับ บทนำที่ดีมักจะพุ่งประเด็นไปที่จุดสำคัญที่สุด ดังนั้นสิ่งที่สำคัญมักจะถูกพูดถึงบ่อยที่สุด น้องว่าสามบรรทัดนี้เขาพูดถึงอะไรบ่อยที่สุดครับ นาซาจัดตั้งทีมเดินอวกาศหญิงล้วนทีมแรกในประวัติศาสตร์ขึ้นมาได้ และยังเชื่อว่าจำนวนของนักบินอวกาศหญิงที่เพิ่มมากขึ้นทุกปี จะทำให้การไปอวกาศของผู้หญิงเป็นเรื่องปกติ สิ่งที่เขาพูดถึงบ่อยที่สุดก็คือผู้หญิง และคำว่าผู้หญิงเป็นเรื่องอะไรฮะ เป็นเรื่องเพศ ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งครับ ความเท่าเทียมทางเพศ เออ เห็นปะนี่ไง ผู้หญิงหญิงล้วนด้วยนะครับ นั่นก็ผู้หญิง นั่นก็ผู้หญิง แบบนี้เป็นเทคนิคให้เราสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ กวาดสายตาหาสิ่งที่เจอบ่อยๆนะครับ เอาละ ลองดูข้อนี้ครับ เป็นเรื่องการอ่านเหมือนกัน